สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการอัปเดตสินค้าบาสเกตบอลนะครับ ที่ดีแคทลอนบางนานะครับ วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับแป้นบาสกันนะครับ สำหรับคนที่มีพื้นที่สนใจอยากจะวางแป้นบาสไว้ในบ้านนะครับ เราจะมีแป้นบาสแนะนำอยู่นะครับ เราไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกคือรุ่น บี ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้คือว่า มีสี่ล้อนะครับ สามารถ กางและเก็บได้ภายในสองนาทีเท่านั้นเองครับ อันนี้คือจุดดีของเขานะครับ ความสูงก็อยู่ที่ สองเมตรสี่สิบ ถึง สามเมตรห้าเซนนะครับ ตัวนี้สะดวกมาก สามารถปรับขึ้นปรับลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ ด้านหลังมี ความสูงบอกไว้แล้วครับ วิธีการปรับคือหมุนซ้าย จะยกขึ้น หมุนขวาจะเป็นการเก็บลงมาข้างล่างนะครับ รุ่นนี้ค่อนข้างดีนะครับ สามารถติดตั้งได้อย่างง่ายดายนะครับ มาพร้อมล้อแล้วก็มีผ้าคลุมให้ด้วยสวยงามมากเลยครับ ถ้าใครมีพื้นที่ในบ้านอยากจะติดตั้งแป้นบาสเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องลงทุนเยอะนะนะครับ แค่หมื่นกว่าบาทนะครับ ตัวต่อไปเราจะไปดูตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้คือพระเอกของงานนี้เลยครับ รุ่น บี เจ็ดร้อย นะครับ เป็นรุ่นที่ผมว่าดีมากรุ่นหนึ่งเลยนะครับ สามารถปรับความสูงได้เจ็ดระดับนะครับ วิธีการโยกก็คือใช้ล้อเล็กด้านหน้าสองล้อนะครับ แล้วก็เติมน้ำได้เต็ม กระบะด้านหลังเลย สามารถปรับขึ้นได้ง่ายดายนะครับ โดยการดึงเข้าหาตัวนะครับ ดึงปุ่มแดงเข้าหาตัว แล้วยกโชคขึ้นยกโชคลงได้นะครับ ความสูงสามารถปรับตั้งแต่ สองเมตรสี่สิบ ถึง สามเมตรห้าเซนเลยนะครับ เราไปดูตัวต่อไปกันนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นตัวราคาย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับ เป็นรุ่น บี หนึ่งร้อย Easy แป้นใสนะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ ปรับความสูงได้ตั้งแต่ สองเมตรสี่สิบ ถึง สามเมตรห้าเซนเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีตัวตัวเติมน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ ปรับความสูงได้โดยการยกขึ้นนะครับ ดึงตัววงกลมเข้าหาตัวแล้วยกขึ้น ตัวนี้ถ้าเราจะยกต้องยกตัวด้านบนก่อนนะครับ ถึงจะติดตั้งได้นะครับ เพราะว่าถ้ายกสูงสุดแล้วต้องใช้บันไดช่วยนะครับ ตัวต่อมาก็เป็น บี ร้อย Easy เป็นแป้นธรรมดาครับแป้นทึบนะครับ ตัวนี้จะราคาถูกลงมาพันหนึ่ง อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นแป้นบาสของเด็กแล้วนะครับไม่ใช่แป้นบาสผู้ใหญ่แล้ว ก็คือรุ่น เค เก้าร้อย นะครับ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ ตัวต่อมาก็เป็นลาย เอ็น บี เอ นะครับรุ่นนี้ชื่อว่า ห้าร้อย Easy นะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ พวกนี้มันจะเป็นแป้นสำหรับเด็กนะครับให้ฝึกเล่นพวกเด็กอายุไม่มากนะครับ จุดเด่นก็คือวางง่ายครับติดตั้งง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกครับ โอเคครับจบการรีวิวแป้นบาสของ ดีแคทลอนบางนาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจจะไปวางที่บ้านนะครับมาดูตัวจริงได้ที่ ดีแคทลอนบางนานะครับขอบคุณมากที่รับชมนะครับสวัสดีครับ